อันนี้รถตู้ใช่ไหม
ถ่ายอาวุธสิ
หมดไปกี่บาทเนี่ยซื้อของไปกี่บาท
แผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยได้กำหนดให้อำเภอแม่สายเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงิน และเป็น Trading City แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยขณะนี้ ศูนย์กลางทางด้านการเงินนี่ยังไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยนะคะ เพียงแค่ใช้นโยบายเท่านั้นเอง เพื่อให้ความสะดวกในด้านการค้า ก็อยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เช่นธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ หรือ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีทั้งประมงด้วยนะคะมีทั้งตรวจพืชตรวจสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ให้มาตั้ง สำนักงานอยู่ที่ในพื้นที่ชายแดน ไม่ต้องเราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งไปถึงเชียงใหม่ หรือวิ่งไปในตัวเมืองเชียงรายหรือเชียงใหม่ อันเพื่อให้ความสะดวกในด้านการค้าก็อยากจะให้มีนโยบายในเชิงนี้ออกมา ซึ่งที่นี่ทำได้เลยค่ะ ทางอำเภอแม่สายเนี่ยทำได้เลย เพราะเราอยู่ในแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่แล้วนะอยากจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะว่า ขอตั้งศูนย์ที่ต้องใบอนุญาตต่างๆนี่นะคะให้มาตั้งอยู่ที่จุดกึ่งกลางนั่นก็คือที่สะดวกที่สุดก็คือเชียงแสน เมื่อเชียงของจะส่งออกก็วิ่งมาที่เชียงแสนได้ หรือแม่สายจะส่งออกวิ่งมาที่เชียงแสนไม่ไกลไม่ต้องเดินทางเข้าไปในเมือง ไปเดินเมืองทีนึงก็2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ก็เสียเวลาไปแล้วนะคะ1 วันเพื่อกว่าจะได้ใบอนุญาตใหม่แล้วณตรงนี้เนี่ยถ้าหากสะดวกจริงๆก็คือขอตั้งศูนย์ต่างๆ ของที่จะต้องรับใบอนุญาตต่างๆ และจะตรวจปอดต่างๆเนี่ยให้มาอยู่ตรงที่ใกล้ที่สุดนะคะ ทางรัฐบาลจีนเนี่ยทางจีนเองก็ มีสิทธิให้สิทธิพิเศษทางภาษี แก่เพื่อนบ้านที่ชายแดนติดกันกับจีนนะคะก็เช่นเมียนมาทางด้านนี้ก็เมียนมากับลาวนะคะที่มีชายแดนติดกัน แต่ของเราเนี่ยชายแดนเราไม่ได้ติดกับจีน แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะคะคืออยากให้รัฐบาลช่วยผลักดัน เรามี MOU นะคะจังหวัดเชียงรายมี MOU เป็น Sister City กับมณฑลยูนานนั้นขณะนี้เนี่ยทางยูนานเองเคยไปประชุมที่คุนหมิง ทางยูนานเองก็ให้ความสนใจแม่น้ำโขง แม่น้ำลานช้างแม่โขง ซึ่งเรามีกรอบความร่วมมือลานช้างแม่โขงอยู่แล้ว ถ้าเราใช้เงื่อนไขของ Nourish by the same river ก็คือเงื่อนไขเราใช้แม่น้ำสายเดียวกันนะคะ เชื่อมโดยกันแม่น้ำเราก็จะได้สิทธิพิเศษทางภาษี ในเรื่องของสินค้าไทยที่จะใช้เส้นทางแม่น้ำซึ่งค่าใช้จ่ายค่า ขนส่งสินค้าทางแม่น้ำจะถูกกว่าหลายเท่านะคะ ถูกกว่าไปทางบกนะคะ แล้วก็ไปได้2 วันก็ถึงเหมือนกันค่ะ คือตามนโยบายที่ ฟรีวีซ่าให้กับทางจีนและคาซัคสถานนะคะ อยากจะขอเพิ่มเมียนมาไปอีกได้ไหมคะ ถ้าเพิ่มเมียนมานี่ก็ ไม่ได้คิดว่าต้องขอฟรีวีซ่านะคะ ขอแค่ทำวีซ่า on arrival นะคะ VOA ที่หน้าด่านนะคะ ทุกด่านที่เป็นด่านชายแดนนะคะ คนเมียนมาสามารถมาเอารับวีซ่าได้ที่หน้าด่านนะคะ ไม่ต้องไปบินเข้าไปย่างกุ้งเพื่อไปขอวีซ่าที่สถานทูตไทยที่ย่างกุ้งนั้นตรงนี้ก็คือทำให้การค้าก็สะดวกขึ้น การไปมาหาสู่การท่องเที่ยวการด้านสาธารณสุขด้านอะไรก็ใช้ได้หมดนะคะ
ครับป๋ารู้สึกไงวันพรุ่งนี้นายกจะมาแม่สายครับป๋า
ก็ดีอยู่คือมาเยี่ยมเยียนบ่ นายกก็ขอได้ว่า ขอให้มาพัฒนามาช่วย ปรับปรุงอำเภอแม่สายนะ
ส่งเสริมการค้าเนาะการค้าชายแดนนี่คนมันคึกคัก
มันคึกคักดีกะเมื่อก่อนนี้บัดเต็มเนี่ย
เออ เออ
นักท่องเที่ยวคนมาก็โอ้ได้กินเนี่ยมันก็ต้องไปเดือดร้อน
ครับ
ต้องไปหากินอันนี้ถ้าเพิ่นออกมาเพิ่นก็ถามมาแม่ค้าหายไปไหนหมดเดียวเนี่ยอย่างเขาก็จ้างจะว่าเนาะ
อ่า ครับ พรุ่งนี้นายกมาแม่สายเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีค่ะที่มาเยี่ยมคนแม่สาย
รู้สึกไง
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็อยากให้มาช่วยการค้าให้มันดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันเงียบมากเลยค่ะ อยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแม่สายเยอะๆนะคะ
อืม มีอะไรอยากจะฝากบอกนายกไหม
ก็อยากให้ขายของดีๆอยากให้เศรษฐกิจดีๆ
อ่า
อยากให้เงินทองไหลมาเทมา <laughs>
ให้มาช่วยชาวแม่สายหน่อย
ก็อยากจะบอกว่า <chuckles> อยากให้กระตุ้นเศรษฐกิจหน่อยค่ะการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนสมัยคุณทักษิณอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เศรษฐกิจตอนนั้นนี่ดีมากๆ
วันพรุ่งนี้นายกมาแม่สายรู้สึกจะไดบ้างครับ
ยินดีเจ้า
อืม
ขอบคุณที่นายกมาเยือนแม่สายค่ะ ก็ช่วยเรื่องอายักก็ได้คือเป็นช่วยประชาชนนะเจ้า
อืมดี แม่นครับ